ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บของกรุงลอนดอน ปีคริสตศักราช 1888 ท่ามกลางถนนแคบๆของย่านไวท์แชปเปิลที่เต็มไปด้วยโรงเหล้า โรงบ่อน และซ่องโสเพณี ผู้คนเดินอย่างเร่งรีบ เพราะทุกคนรู้ดีว่าในความมืดนั้น มีบางสิ่งที่น่ากลัวกำลังซ่อนตัวอยู่ เสียงฝีเท้าดังสะท้อน แกรก แกรก หมอกขาวปกคลุมไปทั่วจนมองไม่เห็นปลายถนน และนั่นคือค่ำคืนที่ฆาตกรต่อเนื่องผู้โหดเหี้ยมที่สุดปรากฏตัว Jack the Ripper เขาไม่เคยถูกจับได้ ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นใคร แต่เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานสยองที่ถูกเล่าขานมากกว่า 100 ปี Jack the Ripper ไม่ใช่ฆาตกรธรรมดา แต่เขากลายเป็นเงามืดแห่งประวัติศาสตร์ เพราะตำรวจในยุคนั้นไม่สามารถจับตัวเขาได้เลย เหยื่อของเขาส่วนใหญ่คือหญิงขายบริการที่ย่านไวท์แชปเปิล พวกเธอถูกพบเป็นศพในตรอกแคบๆ และลักษณะการฆ่าก็โหดเหี้ยมจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม บันทึกของตำรวจระบุว่า แจ็คมักจะกรีดคอและชำแหละร่างอย่างแม่นยำ จนทำให้นักวิชาการบางคนเชื่อว่า เขาอาจเป็นแพทย์หรือนักฆ่ามืออาชีพ แต่ที่ทำให้คนขนหัวลุกที่สุดคือ เขาส่งจดหมายเย้ยตำรวจ ลงชื่อ From Hell พร้อมชิ้นส่วนอวัยวะของเหยื่อ คืนวันที่ 31 สิงหาคม ปีคริสตศักราช 1888 เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วตรอก เมื่อมีคนพบศพแมรี่แอน นิโคลส์ เธอถูกกรีดคอ และร่างถูกทำร้ายอย่างโหดร้าย ทำไมถึงโหดร้ายแบบนี้ ตำรวจนายหนึ่งเอ่ยขณะยืนมองร่างเหยื่อ อีกนายหนึ่งตอบเบาๆ นี่ไม่ใช่ฆาตกรธรรมดา เขารู้ว่าต้องทำยังไงถึงจะสร้างความหวาดกลัวได้ หลังจากนั้นไม่นาน ศพต่อไปก็ปรากฏขึ้น แอนนี่ แชปแมน ถูกฆ่าด้วยวิธีที่สยดสยองยิ่งกว่าเดิม และทุกครั้งที่มีเหยื่อรายใหม่ คนในย่านไวท์แชปเปิลก็ยิ่งหวาดกลัว ผู้หญิงไม่กล้าออกไปไหนยามค่ำคืน เสียงฝีเท้าในความมืดกลายเป็นเสียงที่ทำให้ใครหลายคนขนลุก การฆาตกรรมของแจ็คยังคงดำเนินต่อไป แต่สิ่งที่ทำให้โลกสั่นสะเทือนคือคดีของแมรี่ เจน เคลลี่ เธอถูกพบเป็นศพในห้องพัก และร่างถูกชำแหละจนเกินกว่าจะบรรยายได้ ภาพนั้นทำให้แม้แต่ตำรวจผู้ชินกับความโหดร้ายยังสะอื้น นี่มันฝีมือปีศาจไม่ใช่มนุษย์ แต่แม้จะพยายามอย่างไร ตำรวจก็ไม่สามารถจับตัวเขาได้ ผู้ต้องสงสัยหลายสิบคนถูกสอบสวน แต่สุดท้ายทุกอย่างก็เงียบหายไปในหมอกลอนดอน Jack the Ripper หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเขาตายไปแล้ว หนีไปที่ไหน หรือยังคงอยู่ในเงามืดต่อไป จนถึงทุกวันนี้ Jack the Ripper ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีคำตอบ เขาคือใครกันแน่ เป็นแพทย์ที่วิกลจริต เป็นนักฆ่าที่ซ่อนตัวในสังคม หรือเป็นเพียงเงามืดของเมืองลอนดอนในยุควิกตอเรียเท่านั้น สิ่งที่เรารู้แน่ ๆ มีเพียงอย่างเดียวคือ ชื่อของเขายังคงถูกเล่าขาน และความสยองยังไม่เคยจางหาย บางที ถ้าคืนนี้คุณเดินอยู่บนถนนที่เงียบสงัด ได้ยินเสียงฝีเท้าแกรก แกรก อยู่ข้างหลัง หันไปมองดีๆ เพราะบางทีแจ็คอาจยังคงอยู่ตรงนั้น ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับ สยองขวัญ และฆาตกรโหดที่ยังหาคำตอบไม่ได้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจไม่กล้าฟังคนเดียวในความมืด